สวัสดีท่านผู้ชม เนาะ ตอนนี้ล่ะแม่นว่า เขาเจ้าว่าสิมาเบิ่ง เนาะเพิ่นจูด บั้งพลุเนาะตอนนี้เวลาสิเที่ยงคืนแล้วนี่นะ 12 โมงยัง เนาะยัง 10 นาที เนาะ 12 โมงยัง 10 นาที เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นจูดพลุที่ว่าเพิ่นบ่ให้ขึ้น เพิ่นบ่ให้ขึ้นแล้วเขาเจ้าก็ได้สิมาอยู่ ICON สยามเด้อ เที่ยงคืน เหลืออีก10 นาทีนี่นะ เพิ่นบ่ให้ขึ้น ที่ได้มาเบิ่ง บรรยากาศรอบๆนี่เอานี่แหละ เนาะ บรรยากาศรอบๆเอานี่แหละย่านจะถึงลิขสิทธิ์จากฝั่งนั้น นี่นะ เพิ่นจูดบั้งพลุนี่สิบ่ได้เห็นแล้วเนี่ย เพราะว่ามันมาเที่ยวมาจ้องมาหยังมันก็บ่ได้ เนาะ คันสิมาตั้งอันเพิ่นจ้องอัน นี้ยัง โต๊ะหั้นนะมันเป็น ราคาเป็นหมื่นพุ่นก็เลยโอ้ยบ่จำเป็นละว่าเป็นหมื่นน่ะ นี่เบิ่ง ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง เห็นบ่ อันนี้แม่น้ำตกมาจากฟากฟ้าเป็น ลายเป็นลาย เป็นลายเป็นลายอัน ชื่อว่าสยามฮะ ICON สยาม เนาะแล้วก็ปี1900บ่อย่างเพิ่นก็เขียนไปหั่นแหละ ว่าอันในแท้ก็สิว่าสิได้ อันนี้สยาม ICON สยามเห็นบ่ ICON สยาม ใกล้สิจูดแล้วใกล้สิจูดพลุแล้ว เขาเจ้าก็สิทันได้ถ่ายเอาแบบใดก็สิ ถ่ายไปนะเอาสิไปเบิ่งเขาไปย่างไปเบิ่งอีก ย่างไปเบิ่งอีกจักหน่อย ได้เท่าใดก็เอาเด้อซุ่มเด้อมันสิบ่ได้ บ่ได้ละอันที่ว่าจูดตุ้มตามตามก็สิได้ยินแต่เสียง เนาะ สิได้ยินแต่เสียงเด้อ เดี๋ยวอีก10 นาที ไป คอยย่างไปคอยย่างไป คอยย่างไปคอยย่างไป เอาไปเบิ่งเขาเจ้าจูดพุ่นเพิ่นปล่อยให้เข้าบ่ บ่ให้เข้าเขาก็บ่ได้เข้าฟังเสียง บังผู้เอา เนาะ ฟังเสียงบังผู้เอานี่แหละ เอาไอ้เดียวยืนอยู่นี่ จูดเขาก็ฟังเสียงเอา เนาะคนนี่ขึ้นมาลวงลายลวงลาย นี่ประมาณ 7-8 นาที นี่นะผู้คนนะ ผู้คนจะเข้าไปชม เพิ่นก็ปิดไว้หมดแล้วเนาะเพิ่นมีแต่ว่าถ้าว่าใครมีอันนี้ปอกแขนสี เหลืองกับสีน้ำเงินบ่อย่างนี้แหละ เพิ่นก็สิให้เข้าได้ออกได้ เนาะน้อง ว่า ลูกสาวเขาเจ้ามาก็มีความผิดพลาดนิดนึงมาซ่าแดก็เรียกว่า จ่องเอาบ่ได้เนาะขึ้นคนเราต้องขึ้นทะเบียนไว้ก่อนไหน ขึ้นทะเบียนไว้ก่อนแล้วค่อยสิได้ปอกแขน ค่อยสิได้ปอกแขนแล้วจะค่อยสิได้ เข้าไปไหนให้เราไป คันว่าสิไปนั่งโต๊ะหั่นน่ะถูกจ่องหมดแล้ว เป็นหมื่นมุ่นโต๊ะหนึ่งหั่นน่ะ แล้วก็เบิดแล้วอีกบ่แม่นว่าบ่อยากจ่องเลย อยากเอาอยู่แต่ว่ามันเบิดแล้วโต๊ะละหมื่นละหมื่น นี่สถานการณ์ การฉลอง เนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อยู่สยามพารากอน กรุงเทพมหานครนี่นะถือว่าเป็นมหกรรมอันยิ่งใหญ่ระดับโลกคุณเนี่ย เหลืออีก5 นาทีเด้อเหลืออีก5 นาที ถ้าเบิ่งเพิ่นสิปล่อยให้เข้าบ่ เที่ยงคืนนี่นะ ตอนนี้ยัง12 โมงยัง15 นาทีของ วันที่31เดือนธันวาคมปี2022อ๋อ เพิ่นบ่ให้เข้าดอกลูกเข้าเขาก็บ่เข้าคนมันสิเบียดกัน เอาอยู่นอกก็ได้เบิ่งเพิ่นยิงอยู่นอกก็ได้คือกัน 5 นาทีอีก5 นาที เขาอยู่นี่พอดีงามแล้วเขาต้องไปกันมันเบียดกับเป็นอย่างมามันเหยียบกันตาย เขาอยู่นี่ ไอ้ดิวก็อยู่ยังซี่ครับเป็นอย่างมาไอ้ดิวจับอันนี้ไว้ จับ พ่อเขาก็จับไว้
ว่าจะเปลี่ยน
เบิ่งสถานการณ์ ถ่ายเอาแต่ผู้คนนี่แหละ มันบ่ได้เด้สิไป ทางนอกไปถ่ายเอามันคนบ่ให้เข้าแล้วมันเต็มแล้ว คนเต็มแล้วก็มีความเสี่ยงสูงมันคนเต็มแล้วเกิดอิหยังขึ้นมาแล้วแม่นว่าเบียดกันเหยียบกันแล้วบาด คนก็ยังขึ้นมาติ๊กๆ นี่ละตอนนี้อยู่ ที่ ICON สยาม ชั้นที่6ที่6นี่แหละ เนาะ คันบ่6ก็7เด้อขอโทษถ้าว่าเขาจะเว้าบ่ถูกต้องเนาะ เหลืออีก3 นาทีตอนนี้น่ะ ฟังเสียงเอา บ่ได้เห็นนั่นผู้ก็ฟังเสียงเอาเด้อ ยังอีก2 นาที ອີກເຄິ່ງນາທີ. ນີ້ ໜຶ່ງແລ້ວ ໜຶ່ງແລ້ວ ຟັງສຽງເອົາເດີ.